กระแสดีเกินต้านคู่พระนางไอ้ขวัญเพื่อนคณินและบัวเดนิสเจลินชา ตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมด in love ขอพกเคมีความน่ารักแบบใหม่แบบสับ มารีวิวการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทำเอาเขินกันแบบสุดๆ แถมยังต้องมาละลายพฤติกรรมกันใหม่ เพื่อนเดนิสชมกันไปมาไม่หยุด เคมีหน้าจอดีแค่ไหนหลังกล้องโดนใจแบบไม่ต้องสืบ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนเดนิสกับภารกิจพิชิตใจเมียในอีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ
สำหรับหนูตอนแรกที่เจอพี่เพื่อนค่ะ อย่างที่เห็นทุกคนก็รู้ว่าพี่เพื่อนดูแบบนิ่ง ไม่คิดว่าเขาจะมาเล่นเป็นขวัญในแบบนี้ได้เลยอะค่ะ แต่พี่เพื่อนทำได้และก็ดีมากๆด้วยค่ะ ก็คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นขวัญแบบที่น่ารักอะ
โอ้ขอบคุณครับ อ่าใช่สวยใช่สวยแล้วก็อายุสิบเจ็ดจริงปะเนี่ยความสามารถในการทำงานเราแบบเจอแล้วแบบโอ้ยทำไม
ค่ะ
เก่งจังเลยสามารถจะแบบเวลาไปกองอะไรเงี้ยคือช่วงที่ถ่ายช่วงแรกๆก็จะมีแบบโปรโมทหนังมีแบบหลายอย่างอะทำหลายอย่างแล้วก็สามารถจัดการได้แบบดีมากๆ
อืม ใช่ค่ะ ก็เป็น partner ในการแสดงที่ดีด้วยค่ะ ก็คือได้ partner ที่ดีด้วยก็เลยทำให้ผลงานออกมาพอใจค่ะ